จุดธูปหนึ่งดอกสำหรับไหว้เจ้าที่ วิญญาณผี สองดอกไหว้วิญญาณ อาหาร ยมบาล สามดอก บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สี่ดอก บูชาเรื่องธาตุ ธาตุทั้งสี่ สวดเสริมดวง ห้าดอก บูชาพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หกดอก เสริมดวงคนเกิดวันอาทิตย์ เจ็ดดอก ไหว้ครูบาอาจารย์ ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าแม่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว แปดดอก เสริมดวง เวลามีเคราะห์ เก้าดอก บูชาพระภูมิ เทพเจ้า เจ้าป่าเจ้าเขา ศาลพระภูมิ ศาลเทพ สิบดอก สวดเสริมดวง สิบเอ็ดดอก บูชาเทวดาชั้นสูง สิบสองดอก บูชาพระราหู เสริมดวงคนเกิดวันพุธกลางคืน สิบสามดอกไม่เป็นมงคล สิบสี่ดอก บูชารูปปั้นพระสงฆ์ พระพุทธรูป สิบห้าดอก บูชาดวงชะตา สิบหกดอก บูชาเทพเจ้าชั้นสูง พิธีกลางแจ้ง อัญเชิญเทวดาฟ้าดิน สิบเจ็ดดอก สวดเสริมดวงชะตา สิบแปดดอกไม่เป็นมงคล สิบเก้าดอก บูชาเทวดาสิบทิศ ยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพ่อ บูชาแม่ธรณี สามสิบสองดอก ใช้สวดชุมนุมเทวดา สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน หนึ่งโลกมนุษย์ สามสิบเก้าดอก บูชาพระแม่โพธิ์ศพ ร้อยแปดดอก จุดบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดทุกชั้นฟ้าทั่วโลก